สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ปีใหม่ก็มี เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะคะพฤษภาคมปี 2565 คันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้ก็พร้อมเลยค่ะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 นั่นเองสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เป็นรุ่นไหนเอ่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถรุ่น 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA กับสีขาวไซบีเรียนไวท์ค่ะ คันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 728,000 บาท ถือว่าหล่อจบครบเรียบๆนะคะ ถือว่าสวยงามมากเลยนะคะ แบบดูออร่าสายคลีนนะคะ กับสีขาวคันนี้เนาะ ในส่วนของ detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านค่ะ ไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ แต่เมื่อกดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปรับชมกับรถรุ่นนี้ 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA สีขาวไซบีเรียนไวท์นั่นเองค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้ 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA กับสีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่น 2 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ด้วย คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ 728,000 บาทค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 สี ก็จะมีสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีส้ม สีดำ แล้วก็สีเทาแลมโบนั่นเอง แต่สีขาวก็จะเป็นราคานี้เลยค่ะ 728,000 บาท ส่วนสีอื่นราคาจะเพิ่มกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าหล่อจบเรียบๆ ถือว่าสวยงามมากเลยค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าหล่อแล้วนะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็หล่อแล้วอ่ะ ในส่วนของ Isuzu อะค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะ รุ่นนี้กระจังหน้า Double Dimension นะคะ จะมีลักษณะเป็นสี two-tone เป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะแบบนี้มีลักษณะเป็นเขี้ยว2ชั้นขนาดใหญ่ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ดีไซน์ตกแต่งด้วยลวดลายของ Kevlar ที่อยู่ด้านข้าง ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานั่นเอง รุ่นนี้นะคะในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ Isuzu Vision Bi LED Super Daylight นะคะ อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันค่ะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวนะ ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งค่ะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่ใช่หลอด LED นะ หลอด LED จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปค่ะ ก็ถือว่าในส่วนของภาพรวมแล้วนะคะ ดีไซน์ได้ ลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวกับรุ่นนี้ค่ะ ออกแบบในส่วนของเส้นสายลวดลายให้รับกับหลักพลศาสตร์ ก็ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะคะ และช่วยการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วย วันนี้อยู่ข้างนอกลมค่อนข้างจะแรงนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ ถ่ายทอดออกไปผ่านทางคลิป ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดไหมหรือจะมีเสียงลมไหมเนาะ ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยเพราะว่าลมแรงมาก <laughs> แล้วมาต่อในส่วนของรีวิวรถกันต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ดีไซน์ล่าสุดค่ะ ตัวนี้ขอบ 17 จะมีลักษณะเป็นก้านคู่สลับกับก้านเดี่ยวแบบนี้ ยางที่ได้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 255/65 R17 นั่นเองนะคะ ก็ใส่แว็กล้อก็จะเงาๆนิดนึง <laughs> ตัวนี้โลโก้ Hi-Lander นะคะ เป็นโครเมียม กระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะ เป็นสี two-tone มีด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมเนาะ อันนี้ก็ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดนะคะ หรือเบ้ามือจับโครเมียมให้ ถือว่า หล่อลงตัว <laughs> บันไดข้างนะคะรุ่นนี้นะ จะเป็นสี two-tone ค่ะ จะมีลักษณะเป็นสีดำตัดกับสีเทาตะกั่ว ในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้แชสซีจะเป็นแชสซีขนาดใหญ่ ออกแบบมามีลักษณะสอดประกบกัน3ท่อนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องท่อนหนึ่ง ห้องโดยสารท่อนหนึ่ง แล้วก็ด้าน กระบะด้านหลังก็อีกท่อนหนึ่งด้านหลังตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นแชสซีขนาดใหญ่เน้นๆไปเลยเนาะ ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายนะ ตัวนี้ก็ Duosonic นะ เวลา เราเปิดแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันให้ความสว่างไสวชัดเจน ก็เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านนี้โลโก้ DDI เป็นโครเมียม คันนี้เป็นเกรด LDA นะคะ จะไม่มีสัญลักษณ์คำว่า LDA ติด เพราะว่าสัญลักษณ์แสดงเกรดจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนั่นเองเนาะ ถัดมาในส่วนของมือจับกระบะท้ายค่ะ รุ่นนี้นะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ นี่ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ เบ้ามือจับโครเมียม หรือถ้วยรองมือเปิดโครเมียมนั่นเองก็กันลายกันอะไรก็ว่ากันไปก็ถือว่าหล่อจบครบ กระบะท้ายนะรุ่นนี้ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิติค่ะ มองดูไกลๆนะจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลย ตัวนี้โลโก้ Isuzu D-Max ค่ะ เป็นโครเมียมนะ กันชนท้ายค่ะ รุ่นนี้นะ ออกแบบมาล่าสุด Aerodynamic Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถออกแบบมาให้ขึ้นลง 2 step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเมื่อก่อนมันจะเป็น step เดียวเนาะ ก็ค่อนข้างจะขึ้นลำบากนิดนึงค่ะ สำหรับคันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ถือว่าสวยงาม จบหล่อนะคะ พร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ 14 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถ inbox สอบถามปีใหม่ ถึงโปรโมชั่นรายละเอียดอะไรต่างๆนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวปีใหม่ค่ะ พาทุกท่านนะ ไปรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนิดนึงสำหรับรุ่นนี้ค่ะ กุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เปิดมาดูด้านในนิดนึงนะ ในส่วนของแผงประตูค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่ 2 ลูกซ้ายขวา หน้าจอรุ่นนี้เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วค่ะ ทัชสกรีน รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย ด้านล่างเป็นแอร์ manual 3.123 นะคะ เปิดแอร์กดปุ่ม AC ด้วยนะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบ USB ที่สามารถ เสียบ USB ฟังเพลงก็ได้ หรือจะเสียบสาย Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะคะ เพื่อลิงก์กับหน้าจอเนาะก็ ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่ง ในส่วนของเกียร์ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมคะ สังเกตเกียร์ถอยจะอยู่ด้านข้างเกียร์1เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเอามือ คล้องวงแหวนขึ้นนะคะดันไปข้างหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้น ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นยูริเทนออกแบบมามีลักษณะส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ จับกระชับมือยิ่งขึ้น ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ถัดมาด้านนี้นี่จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่0บรรทุก300 โลอยู่ที่1 600 โลอยู่ที่2หรือมากกว่านั้นก็อาจจะเป็น3ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีนึงนะคะ มาดูในส่วนของดีไซน์ของเบาะนิดนึงค่ะ รุ่นนี้จะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมค่ะ ดีไซน์ล่าสุด body 2022 เลยนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายเลย ในส่วนของดีไซน์ของเบาะนะเขายังคงเอกลักษณ์ปีกข้างสองข้างที่มีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ไปดูในส่วนของช่องแคบตอนหลังนิดนึงค่ะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าถามว่าแคบไหมไม่แคบนะถือว่าพื้นที่ใช้สอยโอเคมากๆเลยค่ะแคบเปิดได้แบบนี้ก็ถือว่ากว้างใช้งานได้หลากหลายบรรทุกก็ได้นั่งข้างในก็ได้นะคะใช้งานแบบจุกๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวปีใหม่นะคะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ เครื่องยนต์กับรถรุ่น 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA นะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ค่ะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรค่ะสังเกตในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะเขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้เลย 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA กับสีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองถึงบ้านเฉพาะบริเวณที่ใกล้เคียงนะเชียงรายพะเยาอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือไม่สะดวกให้เข้าไปหา หรือว่าจะมาหาที่โชว์รูมก็มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100%นะคะ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวเราก็นัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหาลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ รอรับชมนะว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย